อย่าอย่าอย่าได้ผมปิกล็อกนะ ปิกล็อกได้นะทุกคน
ศัตรูหายไปแล้ว
โอเค <laughs> first blood เดี๋ยวผมอืม สวยเพื่อน สวย <laughs> โอเคได้มูลาด <laughs> สวยเพื่อน ผมมีล็อก ผมมีล็อก
Legendary. Enemy double kill.
ผมมีล็อก ผมมีล็อก อยู่ไหนนะน้องอีลินอยู่ไหนนะ
Super creep จะถูก
เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung Gaming นะทุกคน
ใจเล่าจะเท่าบัฟฟ้า
วันนี้ก็ มาเล่น Aleister
ศัตรูไปด้วยกันเฮงเฮงเฮง
sup แล้ว เดี๋ยว carry ผมยังไม่ออกจากบ้านเลย เคลียร์กลางให้เพื่อนกันแล้วกันนะ
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
มารับเพื่อนทีมอะไรเปล่า โอเค นัดแรกก็วางประมาณนี้ ก็จะโดนทั้งสามตัวนะ โอเค ประมาณนี้ กลัวอเลสเตอร์ทุกคน
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
ศัตรูเลนดักหายไปแล้ว
เฮ้ยเจ็บนะ แต่ไม่โดน skill สอง skill หนึ่งนะทุกคนเมื่อกี้อะ ถ้าโดน skill หนึ่งนี่อาจจะ เจ็บกว่านี้นะ แต่เดี๋ยว carry กลับบ้านเลยเพื่อน
ถอย
กลับบ้าน ไปไหนเราไปไหน <laughs> carry มันสี่แล้วนะ โอเค ล่าเรามา
Dragon and Slayer have appeared.
ไปไหน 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 อย่า อย่า อย่าได้ผมปิกล็อกนะ ปิกล็อกได้นะทุกคน
ศัตรูหายไปแล้ว
โอเค <laughs> first blood ผมมีล้าง ผมมีล้าง สวยเพื่อน
ไม่อยากจะเชื่อ
มาดี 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 สวยเพื่อน โอเค
โหดเกิน
<laughs> ประมาณนี้ แน่นอนครับ เลตเตอร์อะไรด้วยนี่โจมตี
โจมตี
โอเค ผมได้คิวเหรอ
กำลังไป
เดี๋ยว เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมซับนี่ โอ้กลับบ้านนะเพื่อน กลับไปดิ เดี๋ยวโดนชาร์จ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เย้ <laughs> ต้อง ulti หนีนะครับทุกคน Aleister ซับ ไปเอาไปเอาเลือดเพื่อน เอาเลือด เดี๋ยว เออ
An
เฮ้ยสวยว่ะ
ศัตรูหายไปแล้ว
enemy has been defeated.
flicker สิบเอ็ดวิ
Flicker ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
flick นะ โอ้ ไม่รอดว่ะ มี flick นะ สวยเพื่อน ผมโดนเหรอ เอ้า บังไอ้เพื่อนนะ
ขอให้โชคอยู่ข้า
Dragon has been defeated.
สวยเพื่อน
โหดเกิน
เพื่อนจะเล่นเหรอ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ย
เคลียร์เลนก่อน
มันจะมาไหม มันจะมาไหมดูก่อน เดี๋ยวผมอืม สวยเพื่อน สวย <laughs> ซิวหายเลย
ข้ารู้ว่าจะต้องจัดการกับเจ้า
ซิวหายไปเลยอะเมื่อกี้
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อย่าไหน carry ผมอยู่ไหน เอาป้อมมันเพื่อน
โจมตี
เจ้าจะ
ยูเอ
ไม่มีวันรู้ว่าคิดอะไรอยู่
อืม
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวผม จะฟิกล็อกนะ อย่าอย่า
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
carry
กำลังไป
กำลังไปกำลังไป
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
สวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
เลนกลางระวังด้วย
ไปต่อไปต่อ นี่โจมตีได้โจมตีได้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โจมตีได้โจมตีได้
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ไปลุยต่อ ตีป้อมดิตี
Your team has destroyed a tower.
มาดิมูลาด มาดิ
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
เฮ้ย อย่าอย่ามาทางนี้ถอยเพื่อน
ถอย โจมตี Abyssal Dragon
โอเค <laughs> มาอเลสเตอร์ซับ เฮ้ยคิล่า
Dark Slayer has been defeated.
สวย รวมตัว
โอเคสวยเพื่อน
Holy Dragon has been defeated.
ผมจะฟิกล็อกข้างหลังนะ
Ultimate.
เอ้า ผมล็อก auto โถเอ้ยโทษทีเพื่อน เอ้า
Double kill.
มูหลาดไปไหนละ
Your team has destroyed a tower.
สวย ผมมีฟิกเอ้ยผมมีล็อกนะ เอาละศึกไล่ล่ามูหลาด
Executed.
เดี๋ยว ไปไหนเพื่อน <laughs> หิว สวยเพื่อนไปกันต่อ
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
เอาละเอาละ เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นผม อย่าเลนเพื่อน
จงอย่ากระพริบตา
รอบนี้แรงแล้วแหละ
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ไม่จะออกไปทำไม
An enemy has been defeated.
อืมออกไปเร็วน่าจะได้สอง
โจมตี โจมตี
โอเค ไปไหนเพื่อน ปักซิล แปดวินะอันตีปัดไว้ เอาฟิกล็อกได้นะตอนเนี้ย
Your team has destroyed a tower.
โอเค
จะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
เพื่อนเล่นเปล่าเพื่อนเล่นเปล่า
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ข้ารู้ว่าจะต้องจัดการ
Your team has destroyed a tower.
ถอย
โอเคได้มูลาด
You have defeated an enemy. You have been defeated.
ผมมีล็อกนะอันติพร้อมแบบ
skill ultimate พร้อมแล้ว
ขอให้โชคอยู่ข้าง
ถอย
ถอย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  ผมจะดู carry ผมเอง
Holy Dragon has been defeated.
สุดยอด
อยู่ในกำมือข้า
ล็อกแล้ว
An enemy has been defeated.
สวยเพื่อน วางแถบไว้ตรงนี้
ดีมาก
Legendary.
ระวัง Dark Slayer ตัว skill ultimate ยังไม่พร้อมเคลียร์เคลียร์
เดี๋ยวคิล่า <laughs> ไม่ให้มา
รวมตัว
ไม่ให้มา ไม่ให้มา
You have defeated an enemy.
โอเคเพื่อน
Ultimate.
ตายสวย
An enemy has been defeated.
แต่ว่า
Shut down. An ally has been defeated.
สวยเพื่อน ผมมีล็อก ผมมีล็อก
Legendary. Enemy double kill.
ผมมีล็อก ผมมีล็อก อยู่ไหนนะนางอีลินอยู่ไหนนะ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายัง
โอเค
Your team has
bye bye เพื่อน
โจมตีบ้านศัตรูเลยโจมตีบ้านศัตรูเลย
destroyed a tower. Shut down.
อืมของจริง
Ace.
โอเค น่าจะจบได้มั้ง โอ้
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Victory!
เฮ้ย เอ็ม วี พี ว่ะ ทำ damage ไปยี่สิบห้านะทุกคน อืม เอาละครับ สุดท้ายถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ